สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะ ในกิจกรรม รู้รักภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้เดินทางมาถึงเรื่องมาตราตัวสะกด มาตราสุดท้ายกันแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากัน คุณครูขอทบทวนความรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าในสัปดาห์ที่แล้ว คุณครูเปิ้ลได้สอนเรื่องอะไรไป ถูกต้องค่ะ มาตรากบ มาตรากบ คือคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้ เป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่า เล็บ ธูป ภาพ ยีราฟ ลาบ เป็นต้นค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 35 เรื่องมาตรากดค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถบอกตัวสะกดในมาตรากดได้ 2. นักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดเสริมทักษะเรื่องมาตรากดได้ 3. นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำในมาตรากดได้ถูกต้องค่ะ เราไปเริ่มเนื้อหากันเลยค่ะ มาตรากด หรือแม่กด คือคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าจุด กอด พัด และคำที่มีเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกด ได้แก่คำที่มี จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ เช่นคำว่า ตรวจ บวช พิซซา มงกุฎ ปรากฏ อูฐ ครุฑ พัฒนา ชีวิต รถ บาท โกรธ ประเทศ พิษ รถ เด็กๆจะเห็นว่า พยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดมีหลายตัวเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็อาจจะจดจำไม่ได้กันทั้งหมดนะคะ แต่ไม่เป็นไร คุณครูก็จะมีวิธี จะทำให้รู้ว่าคำที่เราอ่านนั้นเป็นตัวสะกดอะไร ไปดูกันเลยค่ะ นั่นก็คือ การฝึกอ่านสะกดคำค่ะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำกันนะคะ พัด สะกดว่า พออะดอพัด อ่านว่าพัด พออะดอพัด มีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ ตรวจ สะกดว่า ตรออัวจอ ตรวจ อ่านว่า ตรวจ ตรออัวดอ ตรวจ ออกเสียงเป็นดอเด็กสะกดนะคะ คำต่อไป อูฐ สะกดว่า ออูถออูฐ อ่านว่า อูฐ ออูดออูฐ ออกเสียงเหมือนดอเด็กอยู่ท้ายพยางค์นะคะ คำต่อไป บาท บออาทอบาท อ่านว่า บาท ออกเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ คำต่อไป พิษ สะกดว่า พออิสอพิษ อ่านว่า พิษ พออิดอพิษ มีดอเด็กเป็นตัวสะกดอยู่ท้ายพยางค์นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เพียงแค่ให้เด็กๆ ฝึกอ่านสะกดคำหรือแจกลูกคำนะคะ เด็กๆก็จะอ่านเป็นคำนั้นๆได้ถูกต้องค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำศัพท์น่ารู้กันค่ะ คำศัพท์นี้คุณครูเปิ้ลนำมาจากหนังสือภาษาไทยป.1 หน้า 179 ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ จุด หลอด กรีด จรวด ฉลาด โน้ต พืช บท เสร็จ สนิท มิดชิด เด็ดขาด มีดบาด ตลาดนัด จอดรถ ตำรวจ โอรส อาวุธ สังเกต วิเศษ กระดาษสี สะอาดตา หยุดตัดไม้ รสเผ็ดจัด เด็กๆฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านคล่องค่ะ ช่วงฉายเดี่ยว ตอนเติมตัวสะกดมาตรากฎ ต่อไปเรามาฝึกเติมตัวสะกดในมาตรากฎกันนะคะ คำแรก สะอาด ตัวสะกดอะไรคะ ดอเด็กถูกต้องค่ะ ตำรวจ ตัวสะกดอะไรคะ เก่งมากๆค่ะ จอจานนั่นเองค่ะ ต่อไป กระดาษ ตัวสะกดอะไรคะ สอฤาษีค่ะ ถูกต้องค่ะ คำต่อไป อาวุธ ตัวสะกดอะไรคะเด็กๆ ทอทงค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปคำว่า วิทยุ ตัวสะกดอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ทอทหาร รถไฟ คำนี้ง่ายนะคะ ตัวสะกดอะไรเอ่ย ถอถุงค่ะ ต่อไปคำว่า จิตใจ ตัวสะกดอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ตอเต่า ต่อไปคำว่า อูฐ ตัวสะกดอะไรคะ ถอฐาน ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า ประเทศ ตัวสะกดอะไรคะ สอสารา เก่งมากค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายนะคะคำว่า มงกุฎ ตัวสะกดอะไรคะ ดอชฎาค่ะ เด็กๆอย่าเขียนผิดนะคะ ใครได้10คำเอ่ยยกมือขึ้น เก่งมากๆค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดหนังสือชุดกิจกรรมภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่1 เปิดไปหน้า 179 นะคะ ในหน้า 179 ก็เป็นคำศัพท์ที่คุณครูเปิ้ลได้พาเด็กๆอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านกับผู้ปกครองให้คล่องนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำ คำไหนไม่ได้ก็ให้ฝึกก่อนนะคะ เมื่อฝึกแล้วก็ให้ไปท่องกับผู้ปกครองไปอ่านกับผู้ปกครองนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองเซ็นกำกับว่าเด็กๆอ่านหน้านี้ผ่านแล้วนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้า 180 ค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดการเขียนกันบ้างนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวสะกดให้คำมีความหมายถูกต้อง คำแรก เขาให้คำว่า วัน วันอะไรเอ่ยเด็กๆ ถูกต้องค่ะ วันพุธ วันพุธมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ทอธง ถูกต้องค่ะ เด็กๆก็เขียนเป็นประจำเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ทำไปจนถึงคำสุดท้ายเลยค่ะ ข้อ 3 ให้นักเรียนเขียนคำในมาตรากฎจากภาพแล้วฝึกอ่านค่ะ เรามาดูภาพแรกกันนะคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ คำว่า ไม้ กวาด เด็กๆเขียนคำว่าไม้กวาดลงไปเลยค่ะ มอไอไม้ไม้โท ไม้ กวอาดอกวาด ก็จะใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ เด็กๆทำไปถึงภาพสุดท้ายเลย ทำเสร็จแล้วก็ฝึกอ่านด้วยค่ะ อย่าลืมเวลาทำแบบฝึกหัดให้เด็กๆตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าเขียนถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็เขียนงานให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้า 181 ค่ะ ข้อ 4 ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงามคำละ2ครั้งค่ะ มีคำว่า นมสด ทอดมัน ข้าวผัด แกงจืด เด็กๆคัดคำละ2ครั้งนะคะ คัดให้สวยงามเลยค่ะ ข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องมาตรากฎค่ะ ให้เด็กๆเขียนตัวสะกดในมาตรากฎที่ได้เรียนไปนะคะ ให้ครบทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็ยกตัวอย่างคำในมาตรากฎ2คำค่ะ การให้คะแนนเหมือนเดิมค่ะ คุณครูก็จะให้คะแนนการอ่าน 3 คะแนนค่ะ แบบฝึกหัดเขียน 5 คะแนน ส่งงานตรงต่อเวลา 2 คะแนน รวม 10 คะแนนเช่นเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เขียนชื่อเลขที่ ไว้ตรงที่ว่างนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับเนื้อหาในเรื่องมาตรากฎ ซึ่งอาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ เด็กๆไปฝึกอ่านคำนะคะ เด็กๆก็จะได้เอง เรามาสรุปความรู้กันอีกครั้งนะคะ มาตรากฎหรือแม่กฎ คือคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า ถาด มด ขุด และคำที่ออกเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกด ซึ่งได้แก่คำที่มี จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ทอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ เช่นคำว่า เสร็จ พืช การ์ด มงกุฎ ปรากฏ อิฐ ครุฑ พัฒนา จิตใจ รถ บท อาวุธ ประเทศ กระดาษ โอรสค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้รับความรู้ และได้ทำแบบฝึกหัดกันไปแล้วนะคะ มีทั้งอ่านและเขียนกันเลยค่ะ อย่างไรแล้ว คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆ กลับไปทบทวนความรู้อีกครั้งนะคะ ในเรื่องมาตราตัวสะกด ตั้งแต่มาตราแรกๆเลยนะคะ เรามาทบทวนการส่งงานกันอีกครั้งค่ะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปแบบฝึกหัดค่ะ แล้วส่งไปที่รายกลุ่มชั้นเรียนของนักเรียนค่ะ ส่งงานไปที่อัลบั้มวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับงานในสัปดาห์นี้ คุณครูให้เด็กๆทำแล้วส่งภายในวันอาทิตย์นี้นะคะ ใครเสร็จก่อนก็ส่งได้ก่อนเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ